สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาช่วงบ่าย2จะบ่าย3แล้วนะ ผมกำลังจะเดินทางลงเขาช่องตะโกเพื่อที่จะไปรายงานการจราจรอยู่แถวแยกสาขวัญให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะบรรยากาศ ทุกคนอากาศเย็นนะช่วงนี้อากาศเย็น แต่ผมคิดว่ามื้อนี้ปริมาณรถหลายนะมื้อนี้วันอาทิตย์ที่15ทุกคน วันอาทิตย์ที่15ปริมาณรถ จากที่สังเกตนะที่ผมเดินทางลงจากอำเภอโนนดินแดงมาจนฮอดบ้านหนองเสม็ดนี่แถวนี้ครับ นี่ ก่อนถึงด่านตรวจหนองเสม็ดก็มีจุดพักรถนี่ทุกคน นี่จุดพักรถเดี๋ยวเขาจะตรงลงไป ห้องน้ำมีนะครับทุกคนก่อนถึงด่านตรวจหนองเสม็ดมีห้องน้ำเต็มเลยนะแล้วห้องน้ำก่อนขึ้นเขาช่องตะโกมากะมีหลายคือกัน มีหลายมันมีเจ้าของผู้ชาย2ห้องผู้หญิง2ห้องแมนมีอยู่ทั้งหมด4ห้อง ด่านตรวจหนองเสม็ด นี่ละเทศกาล ปีใหม่ที่จะฮอดเนี่ยผมคาดว่ารถจะหลาย ก็เลย FC หลายท่านบอกว่าแอดไป ถ่ายบรรยากาศแถวแยกสาขวัญให้เบิ่งแหน่ได้เลยครับตามคำขอพอดี ได้ความอนุเคราะห์ <laughs> เพิ่นบ่ขอออกนามเนาะ สนับสนุนค่าน้ำมันรถนะพอได้เติมลงไปนะครับนี่นะหลายคนมาคือถ่ายแต่อยู่แถวโนนดินแดงแท้โอ้มันมีค่าใช้จ่ายเนาะทุกคนเติมน้ำมันรถนะการไปถ่ายถนนหรือรีวิวถนนนี่ต้องเติมน้ำมันรถนะเข้าเขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วแล้วอยากให้ทราบเนาะ หลายคนคอมเมนต์มาแบบคอมเมนต์ดีก็ดีไปคอมเมนต์บ่ดีกับแบบใดล่ะมาด่าทายแมงแต่อยู่ช่องตะโกทายแมงแต่อยู่โนนดินแดงนั่นแหละว่าซ่านประมาณนี้นะแต่ก่อนก็รู้สึกน้อยใจอยู่เดี๋ยวนี้เอาสั่งแมงคือกันละอีหยังประมาณนี้เนาะ <laughs> ขออนุญาตใส่คำหยาบ <laughs> เพราะว่าการเดินทางหรือการที่จะออกมาถ่ายคลิปให้เบื้องลักษณะเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงมากผมบ่เป็น คนมีเงินมีตังค์อีหยังบันไดนี่โอ้รถขึ้นหลายแท้รถลงเขาหลายมากเลยมีอย่างเนาะอ๋อมีพี่ใหญ่ลงเขาแล้วก็ค่อยๆลงอ้าวค่อยๆขับเด้อทุกคน ค่อยๆขับค่อยๆขับ นะขอความร่วมมือในเขาช่องตะโกนี่อย่าเปิดช่องจราจรพิเศษขึ้นมาเอง แบบใดละเปิดช่องจราจรพิเศษเหมือนเนี่ยบางคน ปกติมันมีเลนลง1เลนเลนขึ้น1เลนนี่เปิดเลนพิเศษมึนเปิด2เลนลงไปเรื่องเสียนะแซงขึ้นไป2เนี่ยจะเห็นบ่อยนะครับช่วงเทศกาลนะบ่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์ พูดนะโอ้ยซูมให้เบิ่งแต่ว่ามันก็เงือบยับยุบยับนี่เห็นบ่ โอ้อยากให้ขยับขยายถนนเขาช่องตะโกเนี่ยเป็นถนน4เลนหรือ ทางยกระดับนี่ก็ดีเบิ่งว่าผิวถนนบ่ค่อยเรียบเนาะสังเกตเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ผิวถนนบ่ค่อยเรียบเลย เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยเด้อนี่ โอ้อุบัติเหตุบ่อยมากเลยเขาช่องตะโก เนี่ย รถตามหลังกันมาเรื่อยๆ โอ้ รถเหลืองมุกดาหารระยองแม่นบ่ เออ มุกดาหาร มุกดาหารระยอง ระยองมุกดาหาร เออ เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย นี่ ค่อยๆ ขึ้นเด้อ เขาช่องตะโก นี่แหละช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ หรือเอาเป็นปีใหม่นี่นะ ผมก็จะมาปักหลักอยู่ช่องตะโกเนี่ย รอถ้ารายงานการจราจรให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันนะครับ เออ มื้อนี้รถหลาย สังเกตว่ารถหลายนะมื้อนี้ พุ้น ด้านหลังก็มาเรื่อยๆ เห็นบ่ เออ นะ เออ รถหลาย ค่อยๆ ไปเด้อ นะ ช่องตะโก เหลือข้างหน้าทุกคนเป็นโค้งสุดท้าย ซึ่งเป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดนะ เนื่องจากอิหยังหลายๆ อย่างนะทุกคน บ่ว่าผิวถนนเห็นบ่ ผิวถนนก็บ่เรียบ เออ เกิดหยังขึ้นข้างหน้า มีรถจอด เฮ้ย มีรถจอดข้างหน้า เดี๋ยวๆ รถขึ้นบ่ไหวบ่ รถกระบะบ่ จอดเสียบ่ เอ้า อิหยังน้อนี่เนาะ เอ้า ขึ้นบ่ไหว เพิ่นเป็นรถบรรทุกแล้ววะนี่ เอ้า มีคนเบิ่งบ่ มีคนเบิ่งบ่ ขึ้นไป โอ้ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับผม กะกับคลิปสั้นๆ ก็บ่สั้นดอก 5 นาที <laughs> เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศเล็กน้อย อยู่แถวพุ้นแหละ แยกสระขวัญ รอถ้าเบิ่งครับผม